ตั้งแต่อีพ่ออีแม่จากไป ก็ได้ถิ่มที่นาผืนน้อยไว้ เป็นมรดกตกทอดเพียงชิ้นเดียว คันสิเฮ็ดต่อไปก็มีแต่จนกับจน คือสิบ่รวยจักเทื่อ ชีวิตชาวนาก็มีส่ำนี้ล่ะ ทางเลือกมันบ่หลาย เหลียวไปทางใดก็มีแต่ทางตัน เอาข้าวไปขายก็ถูกโกง บางปีฝนตกหลายน้ำก็ท่วม ฝนบ่ตกก็แล้ง ทางเลือกก็บ่มีหลาย โอ้ย โยโย่ เบิดความคิดครับ ขายซะบ่ที่นานี่
เบียร์ เบียร์ เบียร์เบียร์เบียร์ เอา เอาไปเอายังไง
ไปไหนครับ
ไปหาซื้อนะเจ้า
ซื้อหน้าอยู่ใส่ครับ
เอาซื้อนะอยู่เกียงบัก
แดดฮ้อนครับเสียแดดฮ้อนครับ
อ้าว
เสียยังนี่เสียยังนี่
แดดฮ้อนครับเสีย
เสียหยังเสียหยัง
เสียหำหน่อยครับ
ไปทางไหนครับ ไปใส่ครับเสีย
ไปหาซื้อหน้าครับ
ซื้อหน้าซื้
เขาเจ้าสิขายได้เฮาอยู่บนนี้
อจักบาทครับ
ซื้อจัก2-3 ล้านนี่
2-3 ล้านร้านไหนครับร้านมังหุงบ่ครับ
เขาจะขายเฮาบ่ ลาดบักฮุงบ่เฮ้ยบ่แม่น ร้านเงินนี่แหละครับ
บ่ครับ
แดดฮ้อนครับแดดฮ้อนแดดฮ้อน
มุกมุก
โอ้ยแดด
เยียดตอดมั่ง
สู้เฮ็ดหยังกูนี่กูเสียเจ้านายมึงนี่
รักษาเสียเท่าชีวิตครับ
ครับไป
โอ้ยเดี๋ยวครับ เอาของดีไปก่อนครับ
อีหยังครับ
ไม่พูดแล้วของขังใกล้หน่อย
โอ้โหโอเคครับ
แล้วมึง
มื้อนี้ละนารวมขาแดนชั้นครู กระเทยกะห้องแตกแซวแซวเป็นหมู่
ว่าจะได้มอด
ว่ายังไงคำมอด
ตัวสิขายอยู่บนหน้านี่
จะขายไหม
ซื้อหน้าบ่ครับนี่
ครับอยากได้หน้าครับมาขยายอันนี้นะครับ
โอ้ย จักละว่าสิคือเอาไว้คือก่อนจักมือสองมือ
เดี๋ยวเขาเบิ่งเฮ้ออันนี้ฮะลายเซ็นอยู่ไหนซื้อ
ขายโลดครับ
จักจังไดล่ะ
จังไหนมันก็เป็นเงินเป็นทอง
โอ้ยโต๊ะยกไว้ผัดฝนมีโต๊ะผัดแรงคือเก่าตายลุบ
มันก็เป็นมรดกตกทอดจากพ่อแม่เฮาเด้
โอ้ยโต๊ะกระโต๊ะดอกมันยังน่ะเบิด
ขายก็จักจังได อุ้ย เสียดายคันสิขายก็เสียดาย
ไม่เสียดายนะเลยหน้าขี้ดินได้นี่ฮะ
โอ้ยขี้ดินกัน
อย่าเสียดายนะดอกตายไปก็เอาไปไม่ได้
เอาไปไม่ได้ เราแปลให้นะท่าน
เขาเจอ
เข้าใจไหม
เนาะ
เขาเจอ
ขายเนาะ
โอ้ยจักล่ะเอาไว้คิดจักมือสองมือก่อน
ไม่ลายแท้เลยเอามือนี่เป็นเบอร์
ขายเถอะ
มื้อนี้ไม่ได้คิดบ่ออก
คืนนี้ออก
เงินเป็นแสนนะ
นี่อย่าบอกนั่นนี่ฮะ
บ่มี
ซื่อๆนี่
ซื้อ โอ้ยหมู่
เออ
มาคิดไปคิดมาล่ะ คิดเสียดายนะว่าคันว่าสิขาย เพราะว่ามันก็เป็นมรดกตกทอดตั้งแต่รุ่น
แม่น
พุ้นละปู่ย่าตายายเฮา จนมาฮอดพ่อแม่เฮามาสู่เฮา
แม่น
ก็คิดเสียดาย อย่างน้อยเฮาก็เคยมาใส่เบ็ด ตกปลาเกี่ยวข้าวดำนาอยู่นี่
เออ นั่นล่ะ อย่าไปขายซะ
เก็บไว้ซะเนาะ
คือสิทรงนั่นล่ะ
จ้า เก็บไว้ซะเฮาว่า
ขอบใจหลายๆเด้อหมู่ที่ซอยเตือนสติเฮา
จ้า
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เฮาหมู่กัน เก็บไว้ก็เป็นมรดกของลูกของหลาน
แม่น แม่น
จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน แม่นอยู่อะ
แม่น แม่น แม่น
เด็กอะ
แม่น
ไงเด้ ลูกน้องไปไสเบิดเดี๋ยวนี้ ลูกน้องก็ได้ กูละเมื่อย มันหาเที่ยวไสน้อบัดนี้
เฮ้อ เฮ้อ เจ้าจูงเลยนี่ฮะ
ไผให้เสี่ยจูง
โอ้ย
งานแบบนี้ต้องพวกผมครับ
ได้ครับ ได้
นี่ไปเฮ้ย มันจังแม่น
จังได๋ทำมันนี่
เอา ยูนะแม่ ยูนะแม่
โอ้ โอเคครับ
ไวๆ ไวๆ น้ำมันแห่งเบิด
อย่าไป อย่าไป
โอเค โอเค
โอ้ย
สิฮอดแล้ว สิฮอดแล้ว
เรือมากระดอ
เสี่ยออกแฮงนะครับ ออกแฮงนะ
โอ้ มีรถก็สบายจังสีเนาะ สูเนาะ
จักเอาจักบ่เป็นหยัง
เชิญครับ เชิญ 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 ขมอด
อยู่บ่ครับ
อยู่บ่เนาะ
อยู่ อยู่ครับ เชิญเลยครับ เชิญ
เสี่ยมาหา
เชิญครับ ระวังบันไดเด้อ
เชิญครับ
โอ้ หัก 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 หัก
เชิญครับ เชิญ ขึ้น ขึ้นครับ ขึ้น
โอ้ สูนี่ โอ้ ว่าไดหำ สบายดีบ่หำ
สบายดีครับ สบายดี
เพลงโตนี้ก็เยอะดีเนาะ
เชิญนั่ง ระวังหรูนะครับ
ไม่ยังรู้
ไม่ผ้าหรูครับ
มาจังได ขายบ่
โอ้ย บ่ขายดอก
เงิน 200,000 พุ้นใดครับ
บ่ได้หน่อยๆ เด้
นี่ 200,000 300,000 ก็อย่า มันก็เป็นมูลมรดกของพ่อของแม่ข่อย
เนาะ กูจะเป๊ก
ข่อยบ่ขายดอก ข่อยคิดดีแล้ว
อี เสี่ย
อยากบอกนะ เหลือหลายแท้
เออ
เดี๋ยวเอาสารคามน้ำมาต้องนี่ท้องเสีย
ตกลงว่าจังใดครับ ได้ขายบ่นานี่
โอ้ย เฮาคิดดีละ เฮาว่าสิบ่ขาย มันเป็นมูลมรดกของพ่อแม่เฮา คิดไปคิดมาละบ่ขายดอก
โอ้ย เสี่ยเพิ่นก็มาตั้งกวงตั้งไกลนะครับ เงิน 200,000 ได้
คำเบิ่งนี่ เงินสดเด้นี่ นี่
เงินตั้ง 200,000 ได้
เงินสดเด้นี่ คำว่า นับมึงดู
200,000 300,000 ก็อย่า ข้อยคิดดีแล้ว ข้อยบ่ขายดอก
อันนั้น
บ่ขายบ่
บ่ขาย
เสี่ยสิเพิ่มเงินให้ เอาบ่
เออ
เพิ่มก็บ่เอา บ่ขาย ข้อยคิดดีแล้ว
มั่นใจ
มั่นใจ
คิดดีแล้วแม่นบ่
คิดดีแล้ว
ไปซั่น ยามิโตะ คิมิโอะ ไป เฮากลับบ้าน
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว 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 จักกลึบ จักกลึบ
ปานนั่นบ่ ปานนั่นบ่เสีย
เหล้ามันแห้งเหล้ามันแห้ง
เบิ่งมันหลายส่ำใดนี่เบิ่งนี่
โอ
โอ้้
เทถิ่มเฮ็ดหยังเสียดายเหล้า
โอ้ยล้างตีนล้างตีน
เสียครับลุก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 โอ้
ไปไปมือหันนี่ มีมือน้ำเดียวบ่
มันบ่ขายก็บ่เป็นหยังครับ
บ่ขาย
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 มือน้ำเดียวนะ
บ่ขาย
อ่ะสิพาไปเอาเงินแสนนี่มา
ข้อยคิดดีแล้วบ่ขายดอก
อ๋อบ่ขายเงินเน้นผมส่งมือคือเก่าซะฮะ
โว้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  โว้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  ฮักกันมาโดนนาน สัญญากันสิบ่มีวันเปลี่ยนใจ